สวัสดีครับผมวันนี้จะพาพี่น้องมาเปลี่ยนนะครับผมน้ำมันเครื่องนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์นะครับผม ที่เฮาสั่งมานะครับผมจาก ไอ้ TikTok นะครับผม TikTok Shop นะครับผม แล้วก็จะมีตัว ตุ้มถ่วงนะครับ ตุ้มถ่วงเพลากลางนะครับของไอ้ ฟอร์ดเรนเจอร์ พอดีผมรถผมก็ขี่มาประมาณ150,000กิโลนะครับผมก็เลยมันเลยสึกนะครับผมลูกยางมันขาด ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมนี่มันจะอยู่ เป็นตัวเพลานะครับจะดังแกร่งแกร่งนะครับผมดังแก๊กแก๊กแก๊กเวลาเราจะขี่รถนะครับผมอยู่ข้างล่างนี่นะครับ มันจะมีน็อตขันอยู่4ตัวนะครับผมมีน็อตขันอยู่4ตัวนะครับผมเราจะ ขันออกนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นบล็อกที่ผมสั่งมานะครับเหมือนกันนะครับผม ราคา175บาทนะครับผม175บาทได้10ตัวนะครับตั้งแต่เบอร์10ฮอดเบอร์20นะครับผมนี่ก็ใช้งานดีนะครับผม ตัวนี้ นี่ครับเขาก็จะขันออกนะครับผมนี่ จะมี2ระบบนะครับชุดบล็อกตัวนี้ขันซ้ายขวาได้แล้วก็จะมีหัวยาวให้ตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะขันน็อตออกก่อนนะครับผม4ตัวนะครับขันน็อตออกก่อนนะครับ4ตัวนะครับผมขันออกมาแล้วนะครับผมนี่ขันออกมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังถอดบ่ได้นะครับนี่ มันยังถอดมาบ่ได้เราต้องมาขันตัวข้างหลังออกก่อนนะครับนี่ จะมีตัวข้างหลังนะครับผมมีน็อต2ตัวนะครับเพื่อที่เราจะ ยกเพลาลงมานะครับนี่เราต้องขันน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ เราก็จะได้ยกเพลาลงมานะครับผมนี่ ตัวนี้ก็เป็น บล็อกเบอร์15คือกันนะครับเป็นน็อตเบอร์15เหมือนกันนะครับนี่ ก็ นี่ตัวนี้จะสังเกตว่ามันจะถอดบ่ได้นะครับนี่มันจะติดนะครับ ให้เราถอด นี่ข้างล่างพอถอดออกแล้วเราก็จะสามารถยกออกได้นะครับ ยกออกมาข้างไปทั้งข้างก่อนนะครับนี่ ถอดออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ การใส่ตัวใหม่เราก็ จะเอาใส่เข้าไปนะครับนี่ ตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เอาซุปเข้าไปนะครับมันก็จะมีร่องมันอยู่นะครับผมจะมีร่องนะครับร่องคือน็อต4ตัวนะครับจะเป็นร่องของมัน เราใส่ให้มันตรงร่องก่อนนะครับใส่เข้าไปมันตรงกับเพลามันตรงร่องก่อนนะครับ พอมันตรงแล้วเราก็จะเอาเข้าไปขึ้นมาใส่กับตัวแท่นข้างในที่เรานี่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นคือจะขันตัวข้างหลังขึ้นก่อนนะครับถ้าสั่นมันจะใส่ยากนะครับเราจะใส่น็อตบ่ตรงนะครับเราต้องขันข้างหลังขึ้นก่อนแล้วก็จัดหูให้มันตรงน็อตนะครับผมขันข้างหลังขึ้นแต่ว่าบ่ต้องขันแน่นนะครับขันขึ้นไปเพื่อให้เพลามันยกขึ้นไปนะครับให้มันอยู่ในระดับของมันนะครับทีนี้เราก็จะใส่น็อตนะครับผม ใส่น็อตเข้าไปนะครับผมใส่น็อตเข้าไปทั้ง4ตัวนะครับผม เราก็หมุนหาร่องมันเพื่อจะใส่น็อตนะครับผม ขั้นตอนนี้จะยุ่งยากแน่นะครับผม ตัวนี้คือผมจะสั่งเครื่องมือมาใส่เองนะครับ ถ้าไปเสียค่าช่างเขาก็จะ เสียหลายบาทนะครับ ตัวนี้ผมเลยเบิ่งว่าโอ้จะเฮ็ดได้อยู่ก็เลยลองสั่งมาสั่งบล็อกชุดบล็อกมาแล้วก็มาเฮ็ดเองนะครับนี่ ทีนี้เขาก็จะขันเข้าให้แน่นเลยนะครับ แต่ว่าเทคนิคการขันนะคือจะบ่ขันตัวเดียวให้แน่นเทีเดียวนะครับ จะขัน ทีละตัวพร้อมๆกันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมจนกว่าจะแน่นพร้อมกันทุกตัวนะครับนี่ ขันย้ำไปทีละตัวนะครับ จะบ่ได้ขันให้แน่นเทีเดียวนะครับ ตายตัว นี่นะครับ ตัวนี้คือขันให้แน่นเลยนะครับ ขันให้ตึงมือเลยนะครับนี่ ขันทีละตัวทีละตัวนะครับ ให้มันเข้าพร้อมๆกันบ่ได้ขันให้แน่นเทื่อเดียวนะครับนี่ผมจะเห็นว่าผมจะไล่ขันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะขันตัวเดียวให้มันแน่นเลยนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเรา ขันแน่นแล้วนะครับ ผมนี่ เรียบร้อยขันแน่นเรียบร้อยแล้วก็คือโอเคนะครับทีนี้ พันทางหน้าเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการขันน็อตข้างหลัง2ตัวนะครับ จะย้ำเห็นไหมครับผมสังเกตว่าผมจะย้ำให้แน่นนะครับนี่ ทีนี้เราก็จะมาขันน็อตข้างหลังนี่ครับ2ตัวให้แน่นนะครับนี่ บล็อกตัวนี้ก็ ใส่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมแล้วผมจะ ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อมาได้นะครับ ผู้ใดต้องการเอามาใส่เป็นประแจอเนกประสงค์ครับ ผมใส่ได้ หลายอย่างเลยนะครับบ่ได้ว่าจะใส่ได้เทื่อเดียวนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแค่175 บาทนะครับ รวมกับตัวไอ้ตุ้มถ่วงเพลานี่ก็ 1,839 บาทนะครับ ตัวนี้ตีไปกลมๆคือ 2,000 นะครับที่ผมลงทุนในชุดนี้นะครับ ผมจะบ่ได้เสียค่าช่างแถมยังได้มีประแจใส่ ตัวนี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือการเรียบร้อยนะครับเราลองเช็คขั้วเบิ่ง จะบ่มีการดังก็แรงก็แรงนะครับ ตัวนี้คือลูกยางเขายังแน่นนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ส่วนมากรถรุ่นฟอร์ดเนี่ยจะมีปัญหาถ้าประมาณ100,000 กิโลขึ้นไปนะครับ จะเริ่มลูกยางจะเริ่มสึกนะครับ ถ้าขี่ประมาณ100,000 กิโลขึ้นไปนะครับเราควรเปลี่ยนนะครับ เวลาเราขับเคลื่อนไปมันจะดังนะครับ จะสังเกตว่ามันจะดังอยู่ใต้ท้องเพลาแต่แรกผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดบล็อกนะครับ ผมจะมีบล็อกอยู่10ตัวนะครับ ราคาแค่175 บาทเองนะครับ ตัวนี้ผมได้โค้ดส่งฟรีมา ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้ครับ ลูกยางนะครับ ลูกยางข้างๆมันจะสึกนะครับนี่มันจะดังก้องแรงก้องแรงนะครับ ลูกยางจะสึกตัวนี้ครับเปลี่ยนออกนะครับเห็นยังไม่ได้ดอกเอาไปสั่งกิโลขายอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดบล็อกนะครับ ผมนี่ผม ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ผมนี่สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ผมโอเคครับ คือเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้เรียบร้อยทุกขั้นตอนนะครับ สามารถขับได้ตามสบายนะครับ